โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กับเทคนิคการเล่น WingMan อีกแล้วนะครับ คือตอนนี้เหมือนว่ามันจะปรับใหม่แล้วนะครับผมเจ้า WingMan ปรับให้เล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ยิงก็ยิงง่ายแล้วนะ ตอนนี้แต่ก่อนที่ผมทำเทคนิคก็คือการเบี่ยงเป้าออกแล้วก็ยิงใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องเบี่ยงแล้วครับ คือยิงตรงๆได้เลยครับ ยิงตรงๆ เห็นไหม จิก scope ยิงคือยิงง่ายมากเลยตอนนี้ จะใส่ red dot หรือว่า no scope หรือคูณ1คูณ2คือยิงอย่างง่ายอ่ะ เออ เนี่ยคือแค่จิก scope แบบยิงกดให้เป็นก็พอครับตอนนี้ทุกคนก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็ประมาณจิกลงนิดเดียวนะครับผมจิกแบบตรงๆไปเลยอ่ะ เออ เพราะว่ามันไม่เบี่ยงออกขวาไปแล้วอ่ะ เออ ตอนนี้มันดีตรงๆไปแล้วนะครับ ส่วนสำหรับใส่คูณ2ขึ้นไปก็ มันก็จะดีดมากกว่าเดิมหน่อยนะครับเห็นไหม ก็แนะนำเอาที่ถนัดนะ ใส่ no scope หรือ scope แบบไหนก็ได้ครับ เอาที่เรามั่นใจอ่ะ ยิงโดน โอเค เดี๋ยวไปดูเทคนิคการเล่นกันเลยนะทุกคน
พวกเขายิงใส่ฉัน พวกเขายิงใส่ฉัน
กำลังยิงต่อสู้ เราศัตรูนั่น
มีศัตรูตรงนี้
ได้เวลาไปแล้ว
ศัตรูถูกน็อกแล้วศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังยิงต่อสู้กำลัง reload มาไม่ได้แน่
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด กำลัง reload
ทำโถน่าเสียร่วงแล้ว
กำลังยิง
ultimate พร้อมแล้วกำลัง reload
ที่นี่ถูกโจมตีเราติดกับแล้ว
ระเบิดตู้ระวัง frag grenade การศัตรูสำดูแลตัวเอง 1จาก 3 ฉันก็ไม่ได้นับแล้ว
มีคนเต็มเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
กำลัง reload กำลังยิงต่อสู้ที่นี่ถูกโจมตี
เป้าหมายถูกน็อกแล้ว กำลังยิง กำลัง พวกเขายิงใส่ฉัน จุดจบของแล้วนะคนใหม่เหรอฉันอยากเก็บ item มากกว่าหา
ของสังหาร ฉันตกใจรอจนพวกเขา
ต้องการ
แต่ใจ
วง safe zone กำลังขยับ
กำลังยิงต่อสู้
น็อกได้อีกราย
ได้อีกหลาย safe zone ถัดไปแล้วแพ้ให้กับฉันอยู่เลยมีเวลาเก็บ
พวกเขา ดีเลย
item มากขึ้น
ได้เวลาไปแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
สังหารสัตว์น่าประทับใจนะ
มี
care package และฉันก็ไม่ใช่คนที่ประทับใจง่ายๆ
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
กำลังโดนยิง ต่อสู้แล้ว
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลัง reload กำลังโจมตีเรา
โจมตี กำลัง reload
ได้รับ damage
ใช้งาน Phase Chamber
กำลังโดนยิง กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
ต้องลุยแล้วกำลังโดนยิง กำลังชาร์จเกราะเขา
ศัตรูถูกน็อกแล้ว พวกเขายิงใส่ฉันเรา กำลังโดนยิง
กำลัง reload
เขายิงใส่ฉันกำลังโจมตีเรา
กำลัง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ที่นี่ถูกโจมตีกำลังถูกโจมตี ต้องการความช่วยเหลือ กำลังถูกโจมตี
ตุ๊บเราไปอีกรายแล้ว โดนเฉยร่วงแล้ว
ศัตรูหายไปแล้วฉันถูกโจมตีโดย
วางแบนเนอร์ไปที่ไฟสัญญาณเกิดใหม่แล้วนะพวกเขากลับมาฉันเอาด้วย กำลัง reload กำลังชาร์จเกราะของฉัน
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล 3 ร้านค้าเปิดให้บริการแล้ว กำลังเปิดใช้ Jump Drive
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล 3
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล 3
รอบที่ 3 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
สังหารศัตรูอีกรายแล้วมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
รอบที่2เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังโดนต่อสู้ น็อกศัตรูอีกรายแล้ว ฉันน็อกศัตรูได้2-3 ราย เลยจาก3ฉันก็ไม่ได้นับแล้ว กำลังโยน jump drive
skill ultimate พร้อมแล้ว
สังหารศัตรูวิธีดูแลตัวเองนะ
ต่อสู้
พวกเขายิงใส่ฉันกำลังยิงต่อสู้น็อกได้อีกหลายรายพวกเขาแพ้ให้แก่ฉันอยู่เรื่อย พวกเขายิงใส่ฉันประทับใจมาก
เรากำลัง reload
และฉันก็ไม่ใช่คนที่ประทับใจง่ายๆจัดการศัตรูน่าประทับใจ
พวกเขายิงใส่ฉันกันกำลังโจมตีเรา ไปน้องไปอีกรายแล้ว
กำลัง reload กำลังโดนยิง
แบตเตอรี่กรอบตรงนี้
เป้าหมายถูกน็อกแล้ว กำลังโดนต่อสู้ ศัตรูถูกน็อกแล้ว ศัตรูแล้ว
ศัตรูแล้วกำลังยิง
ตัวเองและพวกเขาก็เจออะไรดีๆที่นี่กำลังขว้าง jump drive
วง safe zone อยู่ใกล้ๆแล้วและเรามีเวลา30 วินาที
ฉันพนันว่าเราจะเจออะไรดีเตรียมตัวให้พร้อมล่ะมี
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
ฉันน็อกศัตรูได้สองสามราย เลยจากสามฉันก็ไม่ได้นับแล้ว สังหารศัตรูแล้ว
ultimate พร้อมแล้ว ได้เวลาไปแล้ว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้ เลเวล3ฉันมี skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ล็อกแล้วไกล
กำลังขว้าง jump drive
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
มี care package กำลังส่งมา
กำลังรีบ
กำลังกดปุ่มดีดตัว care package เจ๋ง
อีกหลายราย
มาดูแลตัวเองกันสิ
พวกเขาแพ้ให้แก่ฉัน
กำลังโดนยิงกำลังยิงต่อสู้
เป้าหมายถูกน็อกแล้ว
แต่เป็นร้านสุดท้ายของพวกเขาแล้ว amigo
โอเคก็จบเท่านี้นะครับสำหรับการเล่น Wingman นะครับมันปรับใหม่มาผมว่ามันยิงง่ายแล้วเหมือนมันเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับก็ไปลองจัดกันดูนะครับผมในโหมดไม่จัดอันดับก็ได้ไปลอง test กันดูก่อนนะครับว่ามันเล่นง่ายจริงไหม หลังจากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็อยากให้ทำเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย